Baby Cry เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไหนเอาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเทเลทับปี้ก็มีนะ เอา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 กล่องนี้เลยกล่องนึง แล้วเดี๋ยวไปแบ่งกัน
บอกว่า
หนูหนูไม่เอาเหรอเพิ่มเอาตัวหนึ่งเหรอ
เอาตัวนี้ไหม
เอานี้เหรอ
ตัวใหญ่นะ
เพิ่มเอาตัวนี้เหรอ
เอาอันเนี้ย
อ่าโอเคเอาหนึ่งแต่ตัวเนี้ยคือ ที่ไทยหายากนะหายากมากเลยนะแต่ว่าที่นี่มีมีเยอะมากด้วย มีเป็นลังงี้เลย
ขอไป
ไป Pop Mart มาอยู่ที่เพิ่มนะเพิ่มต้องพูดตอนนี้เราอยู่ที่ห้างโอลิมเปียซิตี้ครับ
ไปเรียนเรียนสิครับ
เราจะไป Pop Mart ครับ
เราไปป้อมไหมครับ
ใช่ Pop Mart อยู่ที่ชั้นล่างนะคะชั้น จี นะคะ
ใช่ครับ
ห้างนี้เป็นห้างใหญ่ห้างหนึ่งนะคะแบบ
ใช่แล้ว
แบรนด์เนมเยอะ
ใช่
เนี่ยเขาจัดดูกีฬากันแบบนี้นะบ้านเราไม่มีนะน่ารักมากอ่ะดูดีมากอ่ะไปค่ะ
โอ้โอ้ พี่แม่ขอหน่อย
อ่ะไปขึ้นลิฟต์ดีกว่าไปอันนี้ลิฟต์อยู่ตรง ตอนนี้นะคะถึง Pop Mart แล้วที่ประเทศฮ่องกงนะคะ ห้างโอลิมเปียเมื่อกี้ลื่นล้มไปเจ็บเลย พี่ช่อ อุ๊ยอันนี้น่ารักมากเลย
ยายแม่ยาย
Baby Cry เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไหนเอาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเทเลทับปี้ก็มีนะ เอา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 กล่องนี้เลยกล่องนึง แล้วเดี๋ยวไปแบ่งกัน
บอกว่า
หนูหนูไม่เอาเหรอเพิ่มเอาตัวหนึ่งเหรอ
เอาตัวนี้ไหม
เอานี้เหรอ
ตัวใหญ่นะ
เพิ่มเอาตัวนี้เหรอ
เอาอันเนี้ย
อ่าโอเคเอาหนึ่ง แต่ตัวนี้คือ ที่ไทยหายากนะ ตัวเนี้ย หายากมากเลยนะแต่ว่าที่นี่มีมีเยอะมากด้วย มีเป็นลังงี้เลย อ่ะแล้วตอนนี้มีอีกหนึ่งมีอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ต้องชอบซื้อก็คือโหลเพื่อที่จะไปตักตักเท่าไหร่ก็ได้ในโหลเนี้ยก็คือสามร้อย สามร้อยดอลลาร์ฮ่องกง นี่เขากำลังเลือกเองนะคะก็ใช้เวลาอีกสองชั่วโมงเลยเลือกเสร็จ ร้านจะปิดแล้วนะลูก
นี่นี่นี่น่ารักไหม
เรื่องเยอะคนเนี้ย
โอ้ยอย่า อย่าพูดดี น่ารักมากเบบี้เอาไหม
มันไม่เอาอย่างละหนึ่งอะลูก
นี่ไงอย่างไร
มีบางตัวไม่ชอบ
โอเค
นี่น่ารักไหมนี่เอาไหมสตรอเบอรี่
ไม่ชอบ
โอ้ยมีตัวนี้มีตัวนี้ตัวนี้มีตัวนี้เอาไหม เออไม่เอาใช่ไหมนี่น่ารักไหม นี่เอานี่ไหม
ก็อีกอีกสองชั่วโมงเสร็จ ที่เราใช้เวลาเดิน ร้านปิดแล้วลูกเร็ว
เอาเหรอ มีแค่ตัวเดียวนะอันนี้มีแค่ตัวเดียวนะไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะเออ
มันหมดแล้วนะ
เออ อันนี้ล่ะ
เร็วต้องหยิบให้เยอะที่สุดลูก
หยิบให้
ได้ทุกได้ทุกอันเลยลูกอย่างละอันนั่นแหละ
หยิบให้เยอะที่สุดหยิบให้ อันนี้เอาเอาเนี้ยไปยังอันนี้เอาไปยัง
อ่ะอย่างอันนี้อ่ะแค่หยิบให้อ่ะ อ่าโอเคอ่ะปิด
โอเคเสียบเข้าไปปิด
ถ้าปิดไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหม เราต้องเอาออก
ให้ได้ไม่ข้างล่างเอาออกก่อนเอาออกก่อนหญิงปิดให้ ข้างล่างมันมีช่องว่างอยู่ตรงเห็นไหมตรงนี้ เอาออกมาก่อน ต้องมีวิธีการจัดการ
<laughs> อันนี้เหมือนตอนเรากินสลัดสมัยเด็กๆนะ
จัดการได้เลย จัดการให้เลยเอ้ยตรงอย่างนี้
เออ
อืม
ไอ้สามตัวนี้ไม่น่าได้
มันติด
<laughs>
ติดแค่ก้อนอะ
หยิบไปจากไหน
อุ๊ยหล่นหล่นหล่น
อ่าได้แล้วพี่ช่อพอแล้วลูกครบแล้ว
ฟักทองไม่ได้โอเคไหม
ไม่ได้แฮร์พอเบอร์ ก็นี่ไงไม่ใช่ดู ของ
เขย่าเขย่า
ไม่ใช่
อ่าได้แล้ว
ขยี้ ขยี้ขยี้
<laughs> ได้แล้ว
อันนี้ไม่ได้นะขาดอันนึงนี่ก็ตั้มตา
อ่าโอเคอ่า
เอาก่อน
นี่นะคะพันสองร้อยบาท <laughs> น่ารักมาก
โอเค ได้ละ
L U
ขยี้ขยี้ขยี้เขย่าให้
ไปนะเดี๋ยวรอรอก่อนรอของพี่ช่อก่อน วันนี้นะคะก็ โดนไปเบาๆนะคะไม่เยอะ เดินไปเบาๆนะคะคนละกล่องเอ๊น่ารักน้องม่อนได้อะไรมาน้องม่อนโชว์ดิน้องม่อนได้อะไรมาน้องม่อนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัว secret ร้อยเปอร์เซ็นต์ secret สีชมพู เอ๊ อันนี้นะคะเป็นเงินฮ่องกง หนึ่งพันแปดหนึ่งพันหกร้อยฮ่องกงก็คูณ สี่จุดห้า เด็กๆก็มีความสุขเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ Pop Mart นะคะที่แรกนะคะ number one มาถึง fast แรกของเราคือ Pop Mart เลยพี่ช่องงอนอะไรไม่รู้ตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันสำหรับ Pop Mart ที่นี่ราคาโอเคดีมากแล้วของก็โอเคเยอะอยู่สำหรับอ่าฮ่องกงเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณสิบที่เลย แต่นี่คือใกล้ที่สุดที่เราพักดีกว่าเราก็เลยมาที่นี่
แม่แมม
ถ้าพรุ่งนี้เวลาเหลือเราจะไปอีกหนึ่งที่โอเคไหม
แม่แมม แม่แมม
โอเคไหม Pop Mart
แม่แมม ไม่มีชอบแลบเรียนใส่หนู
อ่ะขอโทษพี่ช่อซะ <laughs> ก็พี่ช่อแล้วเลี้ยงใส่หนูใช่ไหมขอโทษพี่ช่อสิลูก
ไม่เอา
อ่าไม่ใจพี่ช่ออ่าไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเกิดศึกขึ้นนะคะ เดี๋ยวทุกคนอาจจะหิวกันเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกัน วันนี้ก็จะเป็นภัตตาคารอาหารจีนไปกินหมูกรอบหมูหันกันวันนี้ไม่รู้จะได้กินหมูหันหรือเปล่าหมดหรือเปล่าเพราะมันดึกมากแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มนะคะ ไปค่ะบ๊ายบายกับป๊อปมานะ เด็กๆบ๊ายบายหน่อย